โอ้โหหมวก3บวก3ครับค่อนข้างแน่นครับ TonyK
คือ option แน่นครับแต่ว่าเหมือนกันยาไม่เยอะ
ยาดอยครับ
เป็นแคนขยับเร็วพอสมควรครับ
จำได้ว่าปลายสะพานมี KOG ครับมุมนี้
อ่ะดักอยู่สองฝั่งเลย
โอ้โห
ดักอยู่สองฝั่งเลยผมเห็นละ
อ่ะนี่ครับลูกหมูว่ายน้ำ ตายแล้วฮะ แต่อัมสไตล์มาลอนนายนะฝั่งตัวไอซ์ครับ
โดยรวมแล้วผมชอบนะ line up นี้
เอาละครับเมจิกครับกับแวมไพร์โอ้โหพื้นที่เฮ้ย
อุ้ย เกมที่แล้วจบที่ 2ยังนี้ยังไงเอ่ยโดนอ้อมมาทางด้านหลังอ้าวแล้วไป reload ใส่เขาเฉยเลยสโตนและเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
โอ้โห GZ
1-1 ก็ยังคมอยู่เหมือนเดิมครับจังหวะตัวโซนแล้วเอโก้ถอยเลยครับไม่เอาละฮะ โอ้เช็คชื่อยังไม่ขึ้นแล้ว
เรียบ
นี่ครับเช็คชื่อแล้วทางฝั่งตัวโชเวฟครับ มาจีเซตไป
อุ้ยแล้วมีตัวโล่งตัวโล่งอยู่นอนยิงได้หรือเปล่าเอาแล้ว
จังหวะขึ้นไปตามตัวสต็อป
โอ้ขึ้นรถทัน ขึ้นรถทันครับผมถอยอย่างเร็วฮะตรงนี้
อุ้ย แม่ แวมไพร์ครับฟุกเทียสไม่ลงครับ2 วัน วันนี้ก็ไม่ลงเมื่อวานไม่ลงนะฮะตัดภาพมาเกิดครับตรงนี้นี่อยู่ทางฝั่งตัวสะพานปลาเลยพี่ชมฮะ
ดี
ไม่มีเรือให้ใช้ตรงนี้แล้วดู ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจลงล่างแบบ 100% นะนี่บอกมาเกิดครับยังคงกักอยู่เพื่อ
ต้องครับ แต่ทรงนี้เหมือนมาดักเรือนะ นี่ฮะเหมือนมาดักเรือเฉยๆ
ออกสุดแหลมตัดภาพมาเฮลยมครับ ไม่ก่อนตอนนี้เป็นบ้านเหลืองนะนี่เปลี่ยนสีไปแล้ว ครับ โอ้โหแฟด ลืมอ่านไลน์กลุ่มว่าวันนี้มีแข่งยมฮะ โอ้โหน้องรักวงสองจะเข้าสามไหมตรงนี้ครับยังหายาอยู่
โอ้ แล้วของยังน้อยอยู่เลยนะ
ต้องครับผม
คือผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าบางทีมยอมจุ่มบูโซนจริงหาของ
แต่มันก็ต้องมีของหน่อยหรือเปล่า
ใช่
มันก็ต้องพอ
คือมันต้องแน่นกว่านี้นะ แต่ไม่แน่อาจจะไปกองรวมอยู่ที่ใครสักคนหนึ่งหรือเปล่า
เอา คือเขามีแต่แบบปั๊มในแซนห้องปั๊มในนี้ปั๊มในอีรังเกลนะ
ยาวๆ
อัดยาผม
คุยแล้วเห็นนะคอนเซปต์
โอ้ครับแล้วโอ้โหปัญหาคือบูเบคอนครับขึ้นบกมาแล้วครับ
เกมที่แล้วไม่ได้สวนเลยนะ
วูบเดียว
คูบเดียวฮะ
ที่พี่บอมบอกมาถึง10 วิด้วยซ้ำ
ใช่คือ
จังหวะรวบ
ไปแล้วแบบจะไปยืนตำแหน่งกดให้เพื่อนไงเจอสวนมาหายเลย
อุ้ย แล้วไม่ได้มองเบคอนด้วยพี่บอมว่าทันหรือเปล่าเห็นไหมเคอนเซป โอ้โหมีเนินบัง
โอ้ปล่อยเอาแล้วเอาแล้วดิ
แล้วดูครับเบคอนไม่รู้ว่าเบคอนเช็คหมู่บ้านแล้วกระดาษเอาละครับ M16
เห็นเรียบ
ของอัมสไตล์
ผมว่าเรียบ
แล้วก็ดาดเฮ้ย
M16 เรียบร้อยครับเอาเป็นทางด้านของ
หายเลยครับ2 กระบอก ไอซ์ครับ
สกานะ สกาแอลเรียบร้อยครับแล้วอัลตาเก็บไป
เรียบ โอ้ไม่มองข้างครับ
โอ้ไม่ได้มองฮะแบบนี้มีคุยกันหลังเกมแน่นอน
โอ้โหต้องคุยกัน2เกมนี้บอกเลยว่าไม่ได้ครับนี่เสียทรงจากตัดภาพมาในวงต้องดูครับจะเป็นการชี้
สายบนไป เอาให้ขนลุกเลยถ้าสายบนอะ สายบน ผมบอกแล้ว
เซเวียฮะชาร์เปอร์นะครับแวมไพร์วิกิต
คนลุก
พี่ดูวารัสวนขวามันนะเมื่อกี้
นี่ไง
เครียด
หัวหน้าคนลุกเหมือนกันวนกลับแล้วเมื่อกี้ผมเห็นแล้วตียูเทิร์นเลยตียูเทิร์นเลย
ตีรถ ตีรถเหรอ แล้ว GPS ผิด GPS ผิด
เออ
นะฮะ
โอ้โหตียูเทิร์นเลยเมื่อสักครู่นี้
นะครับผมจะตัดภาพมาตรงนี้
เพราะว่าสะพานเดิมไม่มีคนไงสามารถอ้อมกลับได้ครับ
ต้องครับ
และเรียบร้
เอาแล้วโอ้
อย
โหจากบนเขาแจมมาไปเก่งโซ่จากบุรีรัมย์ครับ โอ้รักสามเศร้าเราสามคนอีกแล้วดูเนตลูกนี้จากไอซ์ ตั้มเรียบร้อย A16 ครับโอ้โห
พอดีคำฮะ M16
แล้วดูครับไอซ์ครับปลามุมเดิมเจอแล้วดูเก่งโซ่
โอ้โหทรงนี้ไม่มีของแต่งแน่นอน
มือ ครับผมแม่
เรียบร้อยครับระเบิด2ลูกส่ง M16 ออกจากการแข่งขันไปเลยครับ
เสียสองก็ต้องฝั่งตัว KOG
โอ้โหดีดเป็นกุ้งเลยนะ HKS เมื่อสักครู่นี้
ต้องครับแม่ อู้แล้วตามโจรครับนี่มีโมซินอยู่ตรงนี้ เก็บไอ้ดับอยู่แล้ว โซ่เช็คบ้านครับ เข้าบ้านดีกว่าครับอ้ำสไตล์
ก็เก็บไม่ได้ด้วยนะ
ต้องครับแม่มุมยิงต้องบอกว่าทางฝั่งของเบคอนไทม์เองก็ชุบเพื่อนเร็ว retake เร็วเหมือนกัน
ใช่ครับ
มีการโยงออฟชั่นเข้าไปช่วยเพื่อนตรงนี้นะครับ
โอ้แล้วถ้าเกิด KOG โดนปิดโดยเบคอนอีกนี่2เกม0แต้มนี่เหงานะ เนี่ย
โอ้โหแล้วรวบเลยครับทางฝั่งตัวเบคอนไทม์ผู้ชมฮะ
นั่นน่ะสิ
คอนเซปต์ เราดูครับคอนเซปต์
ขึ้นมาแล้วฮะปาระเบิด
จะปาเบ
ตัวหลังโดนแน่อ้าวแล้วปล่อยเขาเข้ามาใกล้แบบนี้
มีปัญหาแล้ว ไม่อุ้ยได้หนึ่ง
โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยครับผมโอ้โหได้แค่คนเดียวครับโอ้แล้วเวลมอสฉีกมาไกลเกินหรือเปล่า
เวลายิง
แบบนี้ ไม่ได้อะไรเลยฮะ
ต้องครับ โอ้ต้องบอกว่าเอาอีกมุมหนึ่งครับมีพี่ครับเป็นน็อกมิกเข้ามาจากเฮลได้เหมือนกัน
ใช่ครับผมโอ้โหแล้วเบคอนเล่นแบบนี้นะผมบอกเลย
หรือว่า
ผมวอร์มเอวรอเลย
เตรียมร่อนเลยเหรอ
เตรียมร่อนละ
ครับผมเตรียมบทเลยเหรอ
ลืมไปเลย
ครับผม
ลืมเลย
แล้วจั่วข้ามมาอุ้ย
โอ้โห
ยิงเจ็บจัดแต่ยังไม่ลงครับเวลมอส
ใช่ครับผม คือจริงๆอย่างที่คุณดิวบอกอะในช่วงต้นเกมว่าเหมือนเขาจะดักสะพานอีกฝั่งหนึ่งแต่พอไหลลงบ้านปุ๊บแล้วเช็คกันไม่ขาดเช็คกันไม่เคลียร์
ใช่ ต้องครับ
เรียบร้อยเลย
ก็คือเหมือนจังหวะที่ทางฝั่งตัวทวนเสร็จหันไปเจอทางฝั่งบุรีรัมย์พอดีก็เลยเหมือนเรียกเพื่อนทุกคนไปมองเนินไว้ก่อน
อืม ใช่
ปรากฏว่าเบคอนจากน้ำไม่มีใครมองครับแล้ว
ถูกต้อง
ต้องชมอ้ำสไตล์หันไปเจอพอดีแล้วอีกมุมหนึ่งครับอาแล้วครับมาตินครับไปน็อกนิมได้
ไปเห็นพอดีแล้วหันกลับมายิงใส่
แล้วชาร์เปอร์ เราจะ
ได้หรือเปล่าทีเซอร์
มุมกดเจออย่างครับ
เอาแล้วทีเซอร์ถอย
ไม่เล่นครับ
เอาครับผมถอยมาก่อนฮะ แล้วกลายเป็นว่าชาร์เปอร์จะเดินแรงใส่แล้วหลังจะเปิดใส่ทางด้านของเต็มนะฮะ
โอ้เทวดาเปิดดันใส่
ดูครับผมมุมนี้
โอ้โห
เรียบร้อยครับผมซีแท็กแล้วปาระเบิดใส่ไป นี่ครับทีเซอร์ไม่กล้าเล่นถอยลงมากลายเป็นว่าชาร์เปอร์ไหลมาแล้วทีเซอร์น่าจะไม่รอดหรือเปล่ามุมนี้เรียบร้อยจริงๆด้วยครับ
โอ้โหอยู่ดีวิ่งกลับครับงงคุณผู้ชมฮะ
ใช่ครับผม
จากกดอยู่ดี ชาเปอร์รอดได้วงขึ้นบนงี้วิกฤตเลยครับด้านล่างซึมกุยของจริง
ผมบอกแล้วถ้าอยากเซอร์ไพรส์ต้องไปแบบนี้ฮะอ้าวแล้วโดน last shot ครับชาร์เปอร์
โอ้เป็นฟุกโอ6ยิงเขาเข้ามาแล้วมาร์ควันครับเป็นทางฝั่งตัวออนไลน์24ได้
ใช่ครับผมและไหลมามุมนี้มีคนรอดักอยู่แล้วเป็นทีมแฟลตนะครับผม
โอ้แล้วขับตีโค้งออกนอกด้านหน้ามีแคทด็อกหนึ่งด่าสเปรย์แล้วมาติดรถไปหนึ่งชุด มุมไข่เพื่อนมารออยู่แล้วแล้วควันขึ้นแคทด็อกสเปรย์มาแล้วหายก็เลย
เป็นควีนครับผมได้หมีภูไปแล้ววินโนเลไปได้ทางของสโตนเก็บอีกหนึ่งได้ไหมเป็นแคทด็อก
เรียบร้อยครับ 2 คิวนี้6บุรีรัมย์ไปเจอเซเวียซัด
เรียบร้อย เอ้า 16ไปก่อน
โอ้เซเวียและบุรีรัมย์ไป 4-0 ครับ
ใช่ครับผมไม่ได้ต้านเลยดิถ้าอย่างงี้
โอ้โหได้แค่2น้องบอกเลยว่าซึมกุยตัดภาพมามุมไกลแคทด็อก
เปอร์หายไป2 ครับผมแล้วจังหวะนี้เทสเตอร์โอดิฟเข้ามา
แล้วยัดต่อครับเปิดแกน
จะการันตีที่ 2ของ
เรียบร้อย
week นี้หรือเปล่าเรียบร้อยครับเก็บไปอีกหนึ่งอีกทางด้านหนึ่งเบคอนเอาอีกแล้วฮะไปได้มาอีกหนึ่งเหมือนกันครับผม1น็อกดาวน์ฮะ
ต้องครับเป็นน้องจากที่ไหนและบางเกิดอาร์มคุณผู้ชมครับเป็นน้องทางฝั่งตัวชาร์เปอร์คิมมี่นะนี้เกมนี้ชาร์เปอร์เหลือแค่1คุณผู้ชมครับ
ใช่ครับผมแล้วจักเกอร์ไปได้น็อกดาวน์มาเหมือนกันครับผมอีกทางหนึ่งเบคอนนายน้อยครับเก็บ kill ไปจนได้ครับเบคอนบวก4แล้วฮะตรงนี้
ตามโจนออกเกมตัดภาพมา89โอริโอด้านหน้าทูเซกครับวนกลับมาก่อน ด้านขวาที่เป็นยูนานแล้วกดใส่บางเกิดครับซึมจัด โอ้วงครับใครจะเชื่อแล้วลงไปล่างเต็มหมายขึ้นมาแล้วมาโอ้โหนายน้อยนายไหนแล้วเคาะไล่มาบัวลอยจัดให้ยมครับคำดีกลางทุ่ง
เอ้ยโหย นี่คือฟอร์มดีต่อเนื่องตั้งแต่ที่ยังไม่เป็นขึ้นมาเป็น pro scene นะ
ต้องครับ
บัวลอยและเรียบร้อยครับมาลอนไปสวนใส่หน้าของเซเวียแล้วส่งเซเวียออกการแข่งขันไปเลยครับ
หมดเลย โอ้โหเกมนี้เบคอนบวก8แล้วเบคอนไฟเซเวียไม่เสียสักน็อกคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวเราจบตอนไหนนะตอนเบรกยาวตอนไหนนะ
เกมนี้ฮะ
เกมนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมขึ้นไปซ้อมเต้นเลย
20นาที ดูถ้าแกะท่า
<laughs> ให้แก่ท่าก่อน
นะ อีกมุมหนึ่งครับจ็อกเกอร์ครับเก็บเดียวเก็บไปแล้วดุยจ็อกเกอร์เดินดูเดินแรงใส่ซัพพอร์ตหายอีกหนึ่ง
โอ้ยคิมมี่ครับผมไปได้มาอีกหนึ่งเหมือนกันครับน็อกดาวน์ไปแล้วเจ้าเกอร์เก็บแซฟฟอร์ดเลยครับผม
โอ้แล้วดูครับว่ายกลับอย่างนี้ผู้ชมฮะ
สองคนของชาร์เปอร์ยังลาก kill มาได้นะแต่สุดท้ายครับผมเจ้าเกอร์โดนสวนไปโดยบัวลอยเหมือนกันแล้วก็คิมมี่ฮะโดนบัวลอยส่งออกเกมไปเลย
เอาจบ นี่เฮ้ยแล้วน้องบีมหนึ่งสองเฮ้ยเรียบร้อยวินพาเลสจัดให้
หัวนิ่งๆ เรียบร้อย
โอ้โหนี่ครับเช็คครับเช็ครถอยู่ทางฝั่งตัววินทอเลสครับโอ้แล้วตะโกนไกลๆได้นะถูเสร็จครับได้มามีอีกหนึ่งน็อกเหมือนกัน
ใช่ครับผม
แต่ดูสามเปลี่ยนมุมหรือเปล่า
นี่ฮะ
เลือกมาเช็คใต้สะพานแล้วดู
สมพรปากจริงนะวงเด้งขึ้นเนี่ย ผมบอกเลย แล้วดู
บอกเลยว่าทีมที่ลงล่างนี่พลิกวิกฤตเป็นวิบัติเลยนะ
จริง <laughs> โหหนักกว่าเดิมนะ
ซึมไปนะ
ขึ้นมาหายใจขึ้นมาหายใจ
ยังครับรออยู่โดน
ฮึบเรียบร้อยนี่โดนไป3นัด
พยายามจะไล่ต้องดูมุมดีครับแล้วดูน้องบีมเป็นคิวของวินทอเลสไป
ใช่ครับผม
แล้วนี่ลูกนี้จากวินทอเลสลงเหลี่ยม 20 damage เพื่อนครับ
คนละเมจิกหนึ่งคนนี่ไงขึ้นมาหายใจโดนไปอีก3โดนไปอีก4
เอ็กโค ไม่ได้จะไขคอ
แล้วระเบิดลูกนี้ระเบิดก็มีวงฟ้าก็มา
เอ็กโค ครับ ชาติดูเดชจากวินเนาะเอ้ย
เอ้าโดนสวนมาเหมือนกันครับผมยิงหลังมาต้องถอยมาก่อนครับผมวินทอเลส
แม่ครับ แทบแดนดูตัวนี้เคครับ
ไปเพลินไม่ได้แล้ว TonyK ไปได้ทางของทูสต็อปครับผมน็อกดาวน์ลงไปเพโซนก็ส่งนั่นของเอ็กโคฮะ
แม่วินทอเลสบอกยิงตั้งนานไอ้โคไม่น็อก
อุ้ยวงดีดหาเฮลเอาแล้วดิ
หาดิ
เอาแล้วดิ
มีสิทธิ์นะ
มีสิทธิ์ถึงแชมป์ได้ไหม แต่เรียบร้อยครับเมจิกเกมนี้ไม่มีแต้มครับ
ใครก็ได้วงเฮลนะครับผม อ้าวเหรอตายครับได้สะดุดยอก
โอ้โหนี่ก็ยิงไม่พักเลยนะสำหรับเบคอน
พูดแล้ว
ขนาดอยู่ริมน้ำไม่มีพื้นที่เล่นนะครับผมยังหาน็อกหา kill จนได้นะ8 kill ไปแล้วครับผมตรงนี้และเรียบร้อยครับสโตนโดน
แบบนี่ไงนี่เค
TonyK ต่อเกมไป
ใจชาบูบอยบรรจงให้เต็มแม็กซ์ยมฮะ
อ้าวแล้วมาแล้วไดฮาร์ด
หายครับอ้าวแล้ว
แต่ TonyK ครับผมแล้ว TonyK ไปลากทางด้านของทูสต็อปครับผมน็อกดาวน์ลงไปใกล้ๆ TonyK มีทางของวินทอเลสอยู่นะครับผม reset กันได้
โอ้โหเคาะตามสมองยมครับ
โอ้โหแล้วใช้ M249 เคาะ นี่ก็นอนยิงเลยแล้วกันฮะ โอ้ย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 
เอานี่นอนยิงจังหวะนอนลูกทันมันอ่ะ โอ้เหมือนข้อเข่าน้องฮาร์ดจะเสื่อมอย่างงี้น้องชาย
โอ้ลูกช้าไม่หน่อยฮะเกือบมง
ครับผมเกือบวูบนะเอาตอนที่เคตอนยิงไล่หลังมาเหมือนกัน
จะไปนอนยิงเขาเพลินๆไง
ครับผมแล้ววนกลับมาขึ้นมักกี้ไปครับโยมแล้วดูวงเจ็บจัด มาเซตเนินล่างครับต้องดูครับว่าซ้ายถึงไหม
โอ้โห
แล้วเคาะเข้ามาโจเซฟได้จังหวะกล้วยชี้มามอมแมนครับน้องล็อบบี้ได้
ใช่ครับผม
ฝ่ายได้แปดดาวเป็นเจกมาแล้วไล่จากโจเซฟมากดตะวันที่หายหนึ่งครับรถระเบิด
เรียบ แหมจะถึงอยู่แล้วนะแล้วเอสเครับผมไปได้ทั้งของกล้วยชี้คิวสติลมาครับผมเบสิเบไปได้ทั้งของเมนเดสน็อกดาวเพิ่มมาอีกหนึ่งครับผมหัวตารางเฟสแข่งกับเบคอนเหมือนฟีดจะขึ้นกันอยู่แค่2ทีมจริงๆนะเอ็มมาไวไปเก็บทั้งของทูเซกจนได้ครับผมแล้วเฟสแคน5
มองแมนมองแมน
kill ไปแล้วฮะ
เราไปพอครับได้ KOT เอ็มมาจบ12ครับ KO อู้แล้วเต็มกราฟจบ11หรือเปล่า
อุ้ย
E29
นี่คือสุดวงเลยนะ
เรียบร้อยครับโอ้โหสุดกราฟจริงๆไงสุดแบบสุดสแกนนะเมื่อกี้
ใช่ ใช่ครับผมแล้วอาร์ม
ไม่ไหวครับผมจบอันดับ10ครับบางเกิด
เรียบร้อยครับผม ใช่ครับเหลือ9ทีมครับ28 Alive ครับผมต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเราได้เห็นเหมือนแรลลี่อ่ะ คือขับรถไปขับรถกันมาแล้วมาตีนเจอ ขาดหนึ่ง
อุ้ยตัวผ่านไหลเมื่อกี้เกือบเหมือนกัน
ใช่ครับผมแต่ต้องระวังนะทางด้านหลังมีเฟสแคนมาเหมือนกันครับผม
ดูครับฟุก
ฟุก66
666เดินใส่มาเป็นทะเลครับได้มาลำมาหนึ่ง ชาบูบอยอยู่ริมน้ำสโมกปิดหน้าตัวเองไปก่อนพี่ชมฮะ
ครับผม แล้ววินทอเลสยังไม่จบนะอ้า
เอ้ยพี่ทะเลผิดเหลี่ยม
ว โอ้โหวิ่งให้ไวเลมาไฟไป้ได้ของด้านของจัดแคลรี่ขึ้นมาไอซ์เรียบร้อยน็อกดาวน์ไปโดยทางด้านของใครเอ่ย
โอ เฮ้ย เอ้ยแล้วพี่ทะเลลูกที่สองเข้าเหลี่ยมตัวเองเหมือนเดิม
มันไม่ไปไหนจริงๆแล้วมาตินสุดท้ายไปได้มอร์แมนจนได้ครับ
ครับผม โอ้ระเบิดยางยืดปะเนี่ย
และชอปเปอร์โดนน็อกดาวน์มาเหมือนกันเคาะอยู่เคาะอยู่ตรงนี้เคหันมา
เฮ้ยแล้วโล่งๆวีวีนอนอยู่เอาตัวนอน แล้ว
นี่ไง
เจาะหนึ่งแล้ววงเรียบร้อย
แล้ว ระหว่างพักจากเบคอนก็หันมาหาคิวข้างหลังสักสองแล้วกันโอ้เหลือเชื่อจริงๆฮะ
เออว่ะ แข่งเกมนี้แล้วขอบวงตรงนี้ครับผู้ชมครับพี่ทะเลเข้าวงมาแล้วแล้ววงเข้าเฟซแคร์กับด้านล่างเฮ้ย2 นัด3 นัด4 นัดก็ยังไม่พอแล้วนอนทานก็มาติน
ใช่ครับผม
เราดูขึ้นมุมสูงก็กดมาแล้วดูครับ นี่ก็พยายามแงะอย่างนะมุมเนี้ย
โอ้โห จริง
ชาบูวานาฏกรครับจากทางฝั่งตัวนายที่นายครับพยายามแงะเบคอนอยู่
เหลือ7ทีมครับผม24อะไร แล้วเรียบร้อยไหม
ยัง
เรียบร้อยไหม
แล้วคอ
เรียบร้อยลาเวนคอครับผมเจอ TonyK ครับส่งออกเกมไป9 kill ไปแล้วฮะ แล้ววินทอเลไปได้ทองอัมสไตล์อีกหนึ่งครับผม
ตกปลาลูกนี้ที่เก็บตกปลาจริงมันตกปลาในถังอ่ะ
คือหัวบวมหมดแล้วอะตอนนี้ผมบอกเลย
ข้างล่างคือแบบเป็นผมแล้วยอมแบบ จมน้ำปอดติดเชื้อดีกว่าอย่างงี้ดีกว่า
จริง
ล้นครับผมอินเทอร์เลสอุ้ยปลาคอ
เอาวินทอเลสโดดลงมาคือแบบจะเอาให้ได้จะเอาให้ได้แล้วกลายเป็นว่าจัดแครี่อ้าวลงมาเป็นปลาด้วยเฉยเลยฮะตรงนี้
ผมอยาก เอาสิอ๋อมันเป็นนี่อะ GPS เปล่าตรงนี้เพื่อนปลาใส่กูเลยนะฮะ
แล้วคือตอนเนี้ย เบคอนเนี่ยจากหมูชมพูใช่ปะตอนนี้ม่วงหมดแล้วนะ
ครับผม เริ่มอืดแล้วนะเริ่มบวมแล้วนะ
ม่วงหมดแล้วนะโอ้โหตัวเตอเหี่ยวหมดแล้ว
อันนี้คือแบบเลือดซีดแล้วตอนนี้นะ
จริง
หนังย่นหมดแล้วตอนนี้ผู้ชมฮะ
โอ้โหแล้วคือเรียบร
อัพ เรียบร้อ้ยวินทอเลยได้สไตล์มาตัดภาพมาครับ
อย
แฟลชครับทีมที่เฮลมาตรงนี้ผู้ชม
แต่ไอน็อกดาวน์อีกหนึ่งครับผม
ได้ไอมา แล้วโดนเนี่ยจากซีโฟก็แชมปี้น็อกไปหนึ่งแล้วมุมไกลนัทกรครับเก็บอัพไซด์ออกเกมไปเบคอนจบนับ18คิวชเวฟได้นายน้อยออกมาเหมือนกัน
ใช่ครับ
นี่คุณขึ้นผู้ชมครับ
โอ้
พูดแล้วซีแซกนอนหัวโอ้โหเคาะเมื่อกี้เต็มกราฟ
มุมของเฟสแคนดีเหลือเกินครับแล้วควีนไม่ได้ทางของชอปเปอร์ครับน็อกดาวน์อีกหนึ่งครั้งแล้วโจเซฟโดนสวนโดยเมกาไมล์ครับ
ต่องแล้วซีโฟเก็บแชปปี้ออกเกมไป
นี่ฮะมาโฟกัสตรงนี้ก่อนครับผมซีแซกโดนน็อกอีกหนึ่งคนครับเหลือไปคนเดียวชาบูบอยโดนเล่าไปโดยวินทอเลสครับผมตกปลายาวๆแล้วเป็นจัดแครี่มาตินสวนใส่หน้าของแคทด็อกไปเหมือนกันครับผมแล้วเบสิเบตไปได้จัดแครี่ฮะน็อกดาวน์ลงไป
ต้องครับ
มาตินเก็บไปอีกหนึ่ง kill ครับผมเมกาไมล์ก็ไม่ได้โจเซฟครับผมลากไหลตายไปสุดท้ายเป็นแฟดจบอันดับที่ 6ครับผมได้ไป 5 kill ด้วยกันฮะ
แล้วแฟดหมดเลย พูด จังหวะไปที่เมลแล้วเฮลไม่เสียสักศพพี่บอมตรงนี้ครับ
ต้อง
พูดเมื่อกี้เชเวฟเก็บเบคอนหมดแค่อยู่ในน้ำด้วยกันเมื่อกี้เก็บได้ยังไงฮะโยนเน็ตจะปีนเขาโยนเน็ตลงไปในน้ำได้ยังไง
เสียไป 2น็อกนะแต่ว่าชนะไฟได้ครับเฮล reset กลับมาได้ครับ
ขึ้นมาได้ห้าวหูแล้ว มุมนี้ของนายฮาร์ดครับโกงจัดอยู่เหมือนกัน
เวฟบอกเอ๊ได้กลิ่นเบคอนในหลังหินตรงนี้น่ามีใครอยู่ในหรือเปล่าแล้วสเปรย์ไป
ครับผม แล้วตะกอนนัต
ไม่รอด
กับเหลี่ยมเก่าบอก
ไม่รอด
กับแบบอุลหัวโบ
13 kill 13 kill ไหมเรียบร้อย 13 kill ครับผมจบอันดับที่5ไปครับตรงนี้
เรียบร้อยบอกว่านี่ เฮ้ยแล้วขาบอกว่าเอ็มไฟ เฮ้ย
เอาเรียบร้อยเหมือนกันแล้วฉีกออกมาเสียซีแซกไปครับสำหรับวอลดัสครับผม reset กันไม่ได้แล้วชเวฟไปได้เบียร์11อ้าวกลายเป็นว่าเสีย2เฉยเลย
อ้าวแล้วชเวฟ อุ้ย จังหวะไหลไปเก็บบี11พี่ชมฮะชเวฟขึ้นจากน้ำ
เฮลเหรอเฮลแชมป์เหรอ
อุ้ยพี่ก็เกินไปเปล่า ทำพี่ไม่ได้ทายนี่หว่า
ไม่ใช่พี่ชายเบคอน
ใช่ค่อยๆนะเจ้าเทียบผม
ใช่ครับ
ตรงนี้ตื่นเต้นง่าย เวฟครับเวฟไปแล้วขึ้นโอ้โหโดนนี่เกมมุมไกลขึ้นไม่ได้แล้ว
ระเบิด
อุ้ยเด้งกลับ
โอ้โหได้กลับมาด้วย
เกินไปเปล่าน้องชาย
14 kill 14 kill แล้วตรงนี้แล้วจ็อปเปอร์บอกว่าขอเล่นมั่งละกันนะตรงนี้แต่ฮะสุดท้ายไปเก็บเป็นมาไฟจนได้ครับผม ทำให้พี่หน่อยละกันนะตรงนี้น้องๆ
ขอนะ
ช็อปเปอร์เองต้องเน้นหน่อยเองต้องเน้นกว่านี้นี่ไงแล้วช็อปเปอร์ได้เบียร์11 ครับผม
นี่ ครับบอกเบนปราบยิงนะเบนปราบยิง
บวกมาอีกหนึ่ง
จังหวะแยกออกมา วิกฤตแล้วตอนนี้ครับผู้ชมฮะเพชรแคน แม่ตอนแรกหวานๆแยกกันออกผู้ชมมาแล้วดู ขอกระสุนเพิ่มตัดมาชาวเวฟหนึ่งตัวแปรแล้วปาสวนมาล้นไปเยอะ
เฮ้ยแล้วเป็นอีกหนึ่งเกมที่วอลดัตเข้ามา top 5 นะครับผม
มาดูเนี่ยลูกนี้จากชเวฟครับ
โอ้ย
อุ้ยครับแล้วป่าเอ้ยอุ้ย
อีกเม็ดนึง แลกกันไปโอ้โหเหลือ 1
เนี่ยผมถามจริงเหอะ
เหลือ 0.5 เนี่ยดำขนาดนี้
แก ห้อยพระอะไรครับชเวฟ
โอ้ แล้วไม่รอดละ
โอ้
รอดไหม
หลบ ก็ปิดต้องลงขวาชิดเนินแล้ว
เอาลึกไปหรือเปล่าครับมุมนี้วินทอเลสอยู่ในระยะระเบิดแล้วชเวฟเรียบร้อยครับไปก่อน
ซ้ายเปิด ครับว่า TonyK ครับจะค้ำทางฝั่งตัวสองคนของทางวอลลัสอยู่หรือเปล่า
15 คิวฮะ
แล้วมาตินช่วยครับมาติน
มาตินยอมจุ่มวงเลยจุ่มวงเลยเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับ
TonyK ฮะเก็บมาตินไป
โอเค
เหลืออีกคนเดียวครับเป็น SYX
ตอนนี้เขาเอฟเอ็กจะจั่วใคร
นั่นน่ะสิ
ถ้าเอฟเอ็กจั่วเฮลจะถือว่าเฟซแคนได้
ต้องจวดเฟสแคนนะผมว่า
แล้ว
แล้วได้หรือเปล่า
เข้าหัวไปหนึ่งไอฮาร์ดลากตามไม่พอ
นี่ไง ถ้า SYX ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเฟสแคนจะลำบากนะเพราะว่าหลังเปิดให้กับ SYX หมดเลย
นะผมเอฟเอ็กครับยิงเฮลให้หน่อย
นี่ไงเรียบร้อยเป็นคิวของชอปเปอร์ครับ
นี่ไง <laughs> ชัปเปอร์ แล้ว 4-2 ใช่ไหม 4-2 ครับบอกเลยว่าตรงนี้ด้านล่างฮาร์ดรออยู่เหมือนกันนะดู
5 คิวแล้วไฟ
ไฟไล่มา
มา
ล้นครับไม่ติด
โอ้ติดหลัง
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
เปิดตัด ตรงนี้เฮ้ยวินทอเลสยังสวนอยู่
เหลือคนเดียว
วินทอเลสปั๊มยาไหมน้องชายวินทอเลสเดินเลยครับเดินแรง
ไก่นี้ แล้วเก็บได้ไม่ได
วินทอเลสเดินเรียบร้อย้ เฮ
เฮลวีสปอร์ต
ลอีสปอร์ต
มาถูกที่ถูกเวลาจริงครับผมบอกเลย
<laughs> เจอเข้ามาให้ทันเวลา
มาทันเวลาพอดีนะผมบอกเลยใช่
ก็ดีอยากจะรู้ใจเหรอ เป็นการที่เก็บตัวนี้ขึ้นไปเกะท่ายนะ
เหมือนจะเบียดกันแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแข่งน้อยกว่าแข่งมากกว่า อันนี้แหละคือประเด็น <laughs> อันนี้แหละคือประเด็น
ครับอยู่ในวินาที
นี่ครับยินดีกับทางด้านของเฮวีสปอร์ตด้วยนะครับผมยังคงฟอร์มดีต่อเนื่องนะต่อเนื่องจาก
ครับผม
week ที่แล้วเลยนะครับผม